แก้วที่ก้นรั่ว เติมน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม หัวใจที่บิดเบี้ยว ได้รับความรักเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังมีความสุขสุดๆอยู่กับความรัก หรือคุณอาจจะกำลังมีความทุกข์อย่างแสนสาหัสเพราะความรักก็ได้ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในกลุ่มที่หนึ่งหรือว่าสองก็ตาม ขอให้ลองฟังเรื่องต่อไปนี้ก่อนนะคะ เพราะมั่นใจว่ามันจะทำให้คุณมองความรักไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อยากจะถามคนที่ฟังอยู่นะคะว่า คุณเคยรู้จักคนที่มีความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะความรักบ้างไหมคะ เขาหรือว่าเธอ ดูจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดความเจ็บปวด ที่ไม่ว่าจะคบกับใคร ก็ต้องลงเอยในแบบเดิมๆ แล้วก็ต้องรู้สึกเจ็บซ้ำๆกับความผิดหวังที่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ถ้าคุณเป็นคนคนนั้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะคุณกำลังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุที่ตัวเองต้องหลั่งน้ำตาให้กับสิ่งที่เรียกว่าความรักนั่นเอง ก่อนอื่นต้องขอบอกความจริงที่ไม่น่าอภิรมย์กับคุณตอนนี้เลยนะว่าถ้าทุกความทุกข์ทุกความเจ็บปวด และก็ความเสียใจที่คุณได้พบเจอ แท้ที่จริงแล้วค่ะ คุณเป็นคนสรรหามาใส่ตัวเองทั้งนั้น แต่จะว่าไป การบอกว่าคุณเป็นคนสรรหามันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ ถ้าจะให้ถูกจริงๆก็ต้องบอกว่า จิตใต้สำนึกของคุณเป็นตัวสรรหามาต่างหาก จิตใต้สำนึกของคุณมันเป็นตัวสรรหามาต่างหากค่ะ อย่าเพิ่งงง เดี๋ยวจะอธิบายต่อให้ฟัง ก็คือช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ทุกคนก็คือช่วงวัยเด็ก โดยเฉพาะตอนที่อายุของเรายังเป็นตัวเลขเพียงหนึ่งหลัก ในช่วงนั้นสมองของเราจะเป็นเหมือนกับผ้าขาวเลย ซึ่งผ้าขาวเนี่ยมันจะซึมซับและก็รับรู้ทุกอย่าง โดยไม่ผ่านการกรองของความคิดหรือกำแพงของความเชื่อใดๆ ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่เข้ามากระทบสมองและจิตใจของเด็กน้อย จึงเป็นเหมือนกับการประทับตราลงบนปูนเปียกที่เพิ่งฉาบใหม่ๆ เหมือนกับการประทับตราลงบนปูนเปียกที่เพิ่งฉาบใหม่ๆ มันทำให้เกิดรอยต่างๆได้อย่างง่ายดาย และเมื่อกาลเวลาผ่านไปจนรอยนั้นเริ่มแห้ง ตราประทับดังกล่าวก็จะยังคงรูปอยู่อย่างคงทนไปนานนับทศวรรษเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากตอนเด็กๆคุณเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้อบอุ่น ขาดพ่อหรือว่าแม่ หรืออาจจะมีพ่อแม่ แต่พวกเขาเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้ให้ความอบอุ่นกับคุณอย่างเต็มที่ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และคุณเองก็ไม่ได้รับความรักอันบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ สาเหตุก็อาจจะมาจากการที่พวกเขาเนี่ยทะเลาะกันบ่อย จึงทำให้บ้านเป็นที่ที่ไม่น่าอยู่ เขาอาจจะบังคับคุณไม่เข้าใจคุณห่างเหิน ไม่มีเวลาให้คุณ หรือว่าพวกเขาอาจจะมีน้องแล้วคุณก็จะรู้สึกไปเองนะคะว่าพ่อแม่เนี่ยรักน้องมากไปกว่าคุณนั่นเอง หรืออะไรก็ตามแต่อีกสารพัดสาเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่ มันได้ประทับลงในจิตใจอันบอบบางของคุณแล้วค่ะ และมันก็สร้างรอยประทับอันคงทนไว้ ซึ่งณเวลานี้มันก็ได้แห้งแข็งไปตามกาลเวลาเรียบร้อยแล้ว โดยสิ่งที่ประทับตราได้อย่างชัดเจน และลึกที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกนั่นเอง สิ่งที่คุณจะต้องจำไว้เสมอก็คือ ความรู้สึกถูกทอดทิ้ง น้อยเนื้อต่ำใจ อิจฉาริษยา อ้างว้างโดดเดี่ยว หรือหวาดกลัวนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสาเหตุที่สาวไปถึงพ่อแม่ของคุณเสมอไปหรอกค่ะ แต่ความรู้สึกที่มันฝังใจนั้น มักจะมีต้นกำเนิดมาจากคนที่ดูแลเราเป็นหลักตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะ ก็คือว่าใครก็ตามที่ใช้เวลาอยู่กับคุณในช่วงวัยเด็กมากที่สุด คนคนนั้นเองที่จะเป็นคนประทับตราแห่งความรู้สึกลงไปบนแผ่นปูนเปียกในจิตใจของคุณ ไม่ว่าตราประทับนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นรูปอะไรก็ตามนะ สิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อปูนเปียกในใจนั้นแห้งสนิทแล้ว จิตใต้สำนึกของเราก็จะเฝ้าค้นหาและก็คัดสรรบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ ที่จะสามารถประกอบเข้ากับจิตใจของเราได้ในแบบที่เราคุ้นเคย เพื่อคงไว้ซึ่งรูปทรงเดิมของมันอยู่เสมอนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากใจของคุณเคยมีการประทับตราที่ถูกทอดทิ้งในวัยเด็ก เมื่อคุณเติบโตขึ้น จิตใต้สำนึกของคุณก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนที่คุณรักทิ้งคุณไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว ลองฟังเหตุการณ์สมมติต่อไปนี้ดูนะคะ สมมติว่ามีผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่ง ถูกคนดูแลหลักของเธอทอดทิ้งตั้งแต่ตอนที่อายุห้าขวบ เมื่อโตขึ้น เธอจึงพยายามทำทุกวิถีทางเลย เพื่อไม่ให้คนที่เธอรักทิ้งเธอไป ซึ่งอาจจะเป็นการโทรไปตามบ่อย โทรตามแบบโทรจี้โทรเช็คเลยนะว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า คอยแอบดูสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของแฟน เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้นอกใจ หรือว่าอาจจะกีดกันไม่ให้เขาได้พบกับผู้หญิงที่หน้าตาดีกว่า เพราะกลัวว่าเขาจะปันใจให้กับคนอื่นนั่นเอง แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ผู้หญิงบางคนก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนที่เธอรักตีตัวออกห่างจากเธอไป เนื่องจากเธอมีทัศนคติในทางลบต่อความใกล้ชิดผูกพัน เธอกลัวว่าการมอบหัวใจให้กับใครสักคน มันจะทำให้เธอจะต้องเจ็บปวดเหมือนกับตอนที่ผู้ดูแลหลักเนี่ยไม่สนใจต่อความรักไม่สนใจเธอแบบเหมือนตอนที่ในวัยเด็กนั่นเอง แล้วสุดท้ายคุณลองทายดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายค่ะ เขาก็ทิ้งเธอไปจริงๆ เพราะเขาทนพฤติกรรมจุกจิกน่ารำคาญ แบบโอ้ยจุกจิกมากไม่ไหวนะ ไม่มีใครทนไหว และแล้ววงจรแห่งความเจ็บปวดนี้มันก็วนเวียนต่อไปไม่สิ้นสุด เพราะเมื่อเธอถูกทิ้ง ความหวาดกลัวว่าตัวเองจะถูกทิ้งอีกครั้ง หรือว่าความหวาดกลัวการใกล้ชิดผูกพัน มันก็ส่งผลให้เธอปฏิบัติต่อแฟนใหม่ในรูปแบบเดิมหรือว่าหนักยิ่งกว่าเดิมอีก ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ คนที่มีตราประทับเช่นนี้ ก็ยังคิดว่าที่ตัวเองต้องเจ็บมากก็เพราะรักมาก ทั้งที่ความจริงคือความหลงผิดต่างหากที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดและก็ทุกข์ทรมาน ก็คือในระดับจิตสำนึกเนี่ย ในระดับจิตสำนึกพวกเราทุกคนก็อาจจะบอกว่าก็ฉันรักตัวเองอ่ะ ฉันอยากมีความสุขใช่ไหม ฉันรักตัวเอง ฉันอยากมีความสุข ดังนั้น ฉันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ผิดค่ะ แบบนี้ผิดนะคะ เพราะแม้จิตสำนึกจะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่จิตใต้สำนึกซึ่งมันทรงพลังกว่านับล้านเท่ากำลังเลือกสิ่งเดิมๆที่คุณคุ้นเคยให้กับคุณต่างหากค่ะ แล้วถามว่าทำไมจิตใต้สำนึกจึงโหดร้ายกับเราถึงเพียงนั้น จริงๆแล้วมันไม่ได้โหดร้ายหรอกนะคะ เพียงแต่จิตใต้สำนึกทำงานโดยมีพื้นฐานอยู่บนหลักการที่ว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตในวัยเด็ก สิ่งนั้นจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตที่เหลือของเรา สิ่งใดก็ตามที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตในวัยเด็ก สิ่งนั้นจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตที่เหลือของเรา ดังนั้นมันจึงพยายามสรรหาและก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมือนกับที่เราเคยพบเคยเจอในวัยเด็กนั่นเอง แม้ว่าบางครั้งเราจะจำมันไม่ได้ก็ตาม เพราะจิตใต้สำนึกมันเข้าใจว่าความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจของเราไปแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มนุษย์มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความลึกลับซับซ้อนมากที่สุดในโลกเช่นกัน ดังนั้นบางครั้งมนุษย์ที่ถูกทำร้ายตอนเด็กๆ ก็อาจจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจสมบูรณ์ได้ หากเขามีสติรู้ตัวเพียงพอหรือว่าได้พบเจอกับครูบาอาจารย์ที่ดี แต่ในขณะเดียวกัน มนุษย์ที่มีครอบครัวอบอุ่น ก็อาจจะมีรูโหว่ในจิตใจได้เช่นกัน ทั้งนี้เนื่องจากมีเหตุปัจจัยอื่นๆมาประกอบด้วยอย่างเช่น ถูกเพื่อนทำร้าย ไม่ได้รับการยอมรับในสังคม หรือมีเหตุการณ์รุนแรงฝังใจในระดับจิตใต้สำนึกที่ตัวเองก็อาจจะลืมไปแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นค่ะ เราก็จะต้องเข้าใจว่า แม้หลายคนจะสามารถเรียนรู้จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในตอนเด็กๆ และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่สร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองหรือว่าส่งต่อมันให้กับผู้อื่น แต่ว่ามนุษย์อีกหลากหลายคนก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างครึ่งหลับครึ่งตื่น แสวงหาความเจ็บปวดหรือว่าทนทุกข์อยู่กับความทรมานที่จิตใต้สำนึกของตัวเองสรรหามาให้โดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ก็อย่าเพิ่งท้อใจ วิ่งไปกระโดดบ่อปลาฆ่าตัวตายก่อนนะ เพราะรูรั่วในจิตใจของคนเรานั้นสามารถซ่อมแซมได้แน่นอน และข่าวดีก็คือว่า เนื่องจากเราเป็นผู้สร้างความเจ็บปวดทั้งหลายในชีวิตของเราขึ้นมาเอง เราจึงเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่มีความสุขสงบและก็สว่างกว่าเดิมด้วย ส่วนวิธีการมันก็มีเพียงขั้นตอนเดียวเท่านั้นก็คือ เปลี่ยนฐานจิตของตัวเองใหม่ให้เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ เปลี่ยนฐานจิตของตัวเองใหม่ให้เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ ดังที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าทุกๆความเจ็บปวดที่เรื้อรังที่เกิดขึ้นจากความรัก แท้ที่จริงแล้วสาเหตุหลักของมันก็คือ คุณกำลังหลอกใช้คนอื่นเพื่อบางสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่รู้ตัว คุณกำลังหลอกใช้คนอื่นเพื่อบางสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่รู้ตัว การหลอกใช้โดยไม่ได้ตั้งใจนั้นอาจจะเป็นได้หลายรูปแบบเลย ตั้งแต่การหลอกใช้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตู้กดเงิน เป็นความเท่หรือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่จะได้เอาไว้อวดเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบข้าง เป็นที่ระบายอารมณ์ทางเพศ หรือว่าเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เพื่อสนองความต้องการมีลูก เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณสุขสบาย เป็นเครื่องคลายความเหงา เป็นยาบรรเทาความเจ็บปวดที่เกิดจากการถูกทิ้งหรือว่าปฏิเสธจากคนอื่น เป็นที่ระบายอารมณ์หรือว่าเพียงเพื่อตัดความรำคาญจากการถูกถามบ่อยๆว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน หรือว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักที ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าคนที่ขาดจะพยายามหาคนที่มาทำให้ตัวเองรู้สึกเต็ม คนที่ขาดจะพยายามหาคนอื่นมาทำให้ตัวเองรู้สึกเต็ม คนที่ชีวิตไม่มั่นคงก็จะพยายามหาคนที่อยู่ด้วยและทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย คนที่ไม่มีความสุขจะพยายามหาคนอื่นมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตแย่ๆ แน่นอนค่ะว่าสุดท้ายเมื่อฝ่ายหนึ่งไม่สามารถตอบสนองความรู้สึกที่ตัวเองต้องการหรือว่าตอบแทนความอยากลึกๆได้ ความผิดหวังเสียใจและแตกหักก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ซึ่งบางครั้งเนี่ย สถานการณ์มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะต่างฝ่ายต่างก็แอบหลอกใช้กันโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายความสัมพันธ์จึงจบลงอย่างน่าเศร้า เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่าย เจอของใหม่ที่ใช่กว่าของเดิม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังทุกคนใช้เวลากับหัวข้อนี้เยอะๆค่ะ ฟังให้ช้าๆ ลองฟังแล้วก็นึกตาม แล้วก็ลองนั่งพิจารณาดูให้ดีนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในแบบหนุ่มสาว ที่มีการหลอกใช้อีกคนหนึ่งเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งพ่อแม่ก็ใช้ลูกเป็นเครื่องมือในการสานฝันที่ตัวเองทำไม่สำเร็จ หรือว่าสร้างความภาคภูมิใจที่ตัวเองต้องการ แน่นอนค่ะว่าในทุกความสัมพันธ์ย่อมมีความคาดหวังแอบแฝงอยู่ แต่โปรดจงจำไว้เถิดนะคะว่ายิ่งคุณฝากอำนาจในการมีความสุขไว้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็จะยิ่งมีโอกาสเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้นด้วย จริงอยู่ค่ะที่ว่าการถูกทิ้ง การถูกนอกใจ หรือว่าถูกปฏิเสธเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นจะคงอยู่ไม่นาน หากคุณเป็นคนที่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม และไม่แอบหลอกใช้คนอื่นมาเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองขาดหาย เพราะคุณจะบอกตัวเองเสมอว่า คนที่นอกใจทิ้งคุณไปหรือปฏิเสธคุณนั้น เป็นคนที่ไม่ฉลาด และเขาหรือว่าเธอเนี่ยโอ้ยโชคร้ายเนาะที่ไม่มองเห็นคุณค่าอันงดงามอันเจิดจรัสในตัวของคุณ คุณจึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างอกผายไหล่ผึ่ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนตาถั่วที่ไม่รู้จักเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง นี่แหละค่ะคือคนที่มีรากฐานของจิตที่มั่นคงเหมือนดั่งกับต้นไม้ใหญ่ คนที่มีจิตดั่งต้นไม้ใหญ่จะใช้ชีวิตประหนึ่งกับว่ามีรากแก้วที่แข็งแกร่ง เพราะเขามีรากฐานทางการเงิน มีรากฐานทางการงาน และก็พื้นฐานของจิตใจที่มั่นคง พวกเขาเติบโตขึ้นมาด้วยการเปลี่ยนแปลงความยากลำบาก และก็สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ให้เป็นปุ๋ยที่ทำนุบำรุงตัวเองจนเติบใหญ่ขึ้นมาได้ จุดประสงค์หลักในชีวิตของพวกเขาก็คือ การเสริมสร้างตัวเองให้โตขึ้นสู่ที่สูง ไม่ใช่เพื่อที่เรียกร้องความสนใจจากใคร แต่เพื่อที่จะให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้แผ่กิ่งก้านสาขา และก็แสดงออกถึงความงดงามในแบบของตัวเอง ต้นไม้ไม่เคยเรียกร้องให้ใครมาอาศัยร่มเงาของมัน แต่ก็มีสัตว์น้อยใหญ่นะคะ ที่มาพึ่งพามันอยู่เสมอเลย ต้นไม้ไม่เคยต้องถอนรากของตัวเอง แล้ววิ่งไปร้องขอให้นกน้อยมาทำรัง แต่บรรดานกน้อยนกใหญ่ต่างๆ ก็พร้อมที่จะทำรังบนต้นไม้ที่แข็งแกร่งและมั่นคง จำไว้นะคะ บรรดานกต่างๆ พร้อมที่จะทำรังบนต้นไม้ที่แข็งแกร่งและมั่นคงเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมลงเอ่ย ผีเสื้อ เสือสิงกระทิงแรดนอน สัตว์ป่าทุกตัวทุกชนิดค่ะ ล้วนรักต้นไม้และพร้อมที่จะพักพิงอาศัยมัน แต่ต้นไม้ก็ไม่เคยเหี่ยวเฉาตายเพราะไร้สัตว์มาอาศัยอยู่เลย และต้นไม้ก็ไม่เคยหลั่งน้ำตาสลัดใบ เลิกสังเคราะห์แสงหรือว่าหยุดดูดซับอาหาร เพราะนกน้อยบินจากไปทำรังที่อื่น มันก็ยังดูดซับอาหารเช่นเดิมสังเคราะห์แสงเช่นเดิมนั่นเอง ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มั่นคง สงบ นิ่ง และดูแล้วก็สบายตาเสมอนะคะ ไม่ว่ามันจะยืนต้นอยู่เพียงลำพังบนพื้นที่โล่งกว้าง หรือว่าอยู่รวมกันในป่าใหญ่ เนื่องจากคุณค่าของต้นไม้มันอยู่ที่การเจริญเติบโตของมันเอง ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งมีชีวิตอื่นใดที่มาประกอบ ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้ไม่ต้องเที่ยวแสวงหา แต่มันกลับได้มาซึ่งสิ่งที่สวยงาม อันที่จริงแล้วต้นไม้ทุกต้น ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากจิตเดิมแท้ของคุณ โลกนี้อาจจะทำให้คุณเจ็บปวด คนบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่า แต่จำไว้เถอะนะคะว่าใจของคุณเต็มอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมีใครมาเติม และมันก็สวยงามอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องแสวงหาอะไรมาแต่งแต้ม ทั้งนี้เพราะว่าจิตเดิมแท้ของมนุษย์ทุกคนเป็นประภัสสรก็คือบริสุทธิ์ผุดผ่องและก็ใสสว่างดุจแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ สิ่งที่มาบดบังทัศนวิสัยชั่วครู่นั้นมันก็เป็นเพียงแค่เมฆหมอกสีดำแห่งอวิชชาอันไร้ซึ่งแก่นสารใดๆ ดังนั้นค่ะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงไหลใครมากเกินไป หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองกำลังเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น ขอแนะนำให้คุณลองหลับตา แล้วก็จินตนาการภาพตัวเองเป็นต้นไม้สูงใหญ่ ลองจินตนาการภาพตัวเองเป็นต้นไม้สูงใหญ่ที่คุณโปรดปรานมากที่สุดนะคะ จากนั้นให้สร้างมโนภาพ มองดูต้นไม้ต้นนั้นยืนหยัดเติบโตอย่างมั่นคงด้วยตัวเอง พร้อมกับมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มาพักพิงอาศัย และคุณก็ยินดีที่จะให้ความสุขแก่ทุกชีวิตโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คุณได้ยินเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วบนกิ่งแกร่ง ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่ผลิบานอยู่บนตัวคุณ คุณสัมผัสได้ถึงสายลมที่พัดพามา ทำให้ก้านใบของคุณสั่นไหว แต่ลำต้นของคุณก็ไม่เคยสั่นคลอน คุณรู้สึกถึงรสชาติอันเย็นฉ่ำชื่นใจของน้ำฝนที่โปรยปรายลงมาจากฟากฟ้า บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความสุขสดชื่น ไม่ได้มีความโศกเศร้าเหงาใจใดๆเลย เทคนิคเช่นนี้นะคะ ทางจิตวิทยา ก็คือเขาเรียกว่า visualization ก็คือการใช้จินตภาพเพื่อสร้างตัวตนใหม่ การใช้จินตภาพเพื่อสร้างตัวตนใหม่ จะสังเกตได้ว่าเราจะต้องใช้ประสาทสัมผัสให้ครบทั้งห้า เพื่อให้ความรู้สึกที่เราต้องการนั้นประทับลงไปในระดับจิตใต้สำนึกเป็นการแทนที่ความขาด และก็ความเจ็บปวดในอดีตนั่นเอง ซึ่งวิธีการเช่นนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ดีที่สุดของศาสตร์สุดฮิตอย่าง เอ็น แอล พี นะคะ หรือภาษาสมองนั่นเอง ยิ่งกว่านั้นก็คือการผนวกเทคนิคของ เอ็น แอล พี รวมกับการผูกโยงความรู้สึกเข้าไปด้วย ซึ่งก็หมายถึงการผูกโยงความรู้สึกแข็งแกร่งมั่นคงของต้นไม้ เข้ากับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ดังนั้นค่ะ หากคุณทำแบบนี้บ่อยๆ เพียงไม่นานนะคะ สมองของคุณก็จะนึกภาพตัวเองเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ที่ไม่หวั่นไหว และก็ยืนหยัดอย่างงดงามทุกครั้ง ที่มีใครมาทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่ารู้สึกไม่ดี โดยคุณไม่จำเป็นต้องคอยควบคุมความคิดของตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลาอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน มันก็จะต้องอาศัยเวลาและก็ความพยายาม ดังนั้นก่อนนอนทุกคืนหรือทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และเมื่อคุณนั่งสมาธิ ก็ขอให้คุณทำแบบฝึกหัดแปลงกายเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันจะนำไปสู่ความสงบ และก็มีความสุขมากยิ่งกว่าเดิม จำไว้เลยนะคะว่า คุณไม่มีวันบังคับใครให้มารักคุณได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวคุณเองได้ และนั่นก็คือความรักเดียวที่แน่นอน และก็มั่นคงที่สุด ซึ่งการเรียนรู้ที่รักตัวเองอย่างแท้จริงนี่เองค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต และก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการเดินทางไปสู่อิสรภาพของจิตใจนั่นเอง